เจนนี่ ตะลึงความสวย อั้ม พัชราภา ขอพูดตรงๆอย่าโกรธนะพี่อายุเท่าแม่หนูเลย เพิ่งมีโอกาสได้เจอในระยะใกล้ๆแบบนี้เป็นครั้งแรกสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาว เจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ล่าสุดได้เปิดบ้านต้อนรับซุปตาดาวค้างฟ้า อั้ม พัชราภาไชยเชื้อมานั่งไลฟ์ขายของด้วยกัน โดยเจนนี่ได้ตะลึงในความสวยของอั้ม พัชราภาอีก ทั้งยังเอ่ยชมอยู่ตลอดเรียกว่า ทั้งตื่นเต้น ทั้งหลงรัก ในนิสัยเรียบง่ายของอีกฝ่ายเข้าอย่างจัง มีบางช่วงบางตอนขณะไลฟ์เจนนี่ได้เผยความในใจกับอั้ม พัชราภาว่า พูดคำนี้บ่อยมากเลยพี่อย่าโกรธนะคือพี่อายุเท่าแม่หนูเลย อั้มทำท่าเป็นลม แต่ความสวยเหมือนคนอายุสิบแปดเลยค่ะ ซึ่งอั้ม พัชราภาก็ได้ตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ขอบคุณนะคะ งานนี้ทำเอาแฟนๆหลายคนต่างเข้ามากระหน่ำไหลเห็นด้วยอย่างรัวๆ ทั้งยังบอกเป็นเสียงเดียวกันอีกว่า อั้ม พัชราภาถึงแม้จะมีอายุ สี่สิบหก กะรัตแล้ว แต่คือสวยอมตะของจริง สวยจริงสวยมากก็สวยเวอร์สวยโยโยโยยนางเอกยืนหนึ่ง แม่อั้มสวยอมตะมากค่ะ สวยมากกกสวยจริง จริงๆสวยหน้าเด็กมากค่ะ สวย สวยจริงเรายังเขินเลย เสียงก็ยังดูเล็กด้วย พี่อั้มก็คือพี่อั้มจริงๆ ในกล้องว่าสวยแล้ว ตัวจริงสวยตาแตกมากๆค่ะ